สวัสดีครับก็มาพบกับลุงบุญอีกคลิปครับวันนี้ ก็ได้เอาทุเรียนมาปลูกครับ เป็นทุเรียนต้นเล็ก ๆ นะครับ นี่ ลุงบุญเตรียม โคกเตรียมหลุมเอาไว้นะครับ ก็ไม่ได้ขุดนะครับ ลุงบุญไม่ได้ขุด ก็แค่เอาดินมากองไว้ การปลูกของลุงบุญต้นนี้นะครับ จะไม่ขุดหลุมนะครับ แค่วางไว้บนดินแล้วก็เอาดินมากลบนะครับ ก็เปิดหลุมนะครับ เปิดก้น ใช้กรรไกรเปิดต้นนะครับ นี่ครับ เรามาดูรากขดกันหรือไม่ครับ นี่ครับต้นเล็กก็มีรากขดนะครับ มีรากขดจริง ๆ นะครับ นี่ครับ นี่คือรากขดของเขานะครับ ถ้าไม่ตัดออกนะครับ จะไม่โตนะครับ ถ้าไม่ตัดออกจะไม่โต รากขดนี้ไม่มีเชื้อราเลยนะครับ ดูสังเกตครับ อาจจะไม่มีสีดำๆนะครับรากสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวจะตัดรากขดออกนะครับ นี่ครับ นี่ครับยังไม่ทันได้ตัดนะครับ เริ่มหักแล้วนะครับ นี่เป็นรากขดนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยครับ เป็นการตัดรากขดได้เรียบร้อยก็ นำมาปลูกนะครับ โดยไม่ขุดหลุมนะครับ นี่ครับ ลุงก็จะวางไว้แบบนี้นะครับ เป็นการวางไว้ บนดินเฉยๆนะครับ วางไว้บนดินนะครับ นี่ก็เป็นแป๊บน้ำนะครับ เป็นแป๊บน้ำ ก็เมื่อวางเสร็จนะครับ นี่ครับเมื่อวางเสร็จ ก็ให้ ใบนะครับ หันมาทางทิศ นะครับ นี่ครับที่รับแสงนะครับ ก็ทิศทางลมนะครับ บ้านลุงบุญลมพัดจากตะวันตกไปตะวันออกนะครับ นี่ครับมาชมครับ ก็เมื่อวางเสร็จนะครับ ให้ใช้ดินดำปนทรายนะครับดินดำปนทราย มาเทกลบนะครับ นี่ครับ ก็ปิดเลยนะครับ ปิดดินดำปนทรายนะครับ ส่วนด้านล่างก็เปิดเป็นร่องน้ำเอาไว้นะครับ เปิดเป็นร่องน้ำเอาไว้ นี่ครับ นี่ก็เป็นดินนะครับ เป็นดินดำนะครับ นี่ครับ ก็เป็นดินดำนะครับลุงบุญขุดมานะครับ นี่ครับ เป็นดินร่วน เป็นแป๊บน้ำนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ขุดขึ้นมานะครับ อย่าไปกดที่โคนต้นนะครับอย่าเอามือไปกดนะครับดินก็แตกนะครับ นี่ครับแค่ปิด กดข้างๆนะครับ แต่อย่าแน่นเกินไปนะครับอย่าแน่นจนเกินไป ไม่ต้องลองก้นหลุมด้วยปุ๋ย ขี้วัว ขี้ไก่ห้ามโดยเด็ดขาดนะครับ ห้ามลองก้นโดยเด็ดขาด แก่ ทำเนินดิน สร้างโคกขึ้นมาก็ เอา ทุเรียนมาวางลงบนแล้วก็เอาดินดำปนทรายนะครับ เน้นน้ำต้องไหลผ่านได้นะครับ เอานำมาปลูกนี่ครับวิธีการปลูกครับ ต้องปิดไม่มิดนะครับ จะต้องไม่ปิด ด้านบนนะครับ ไม่ต้องปิดด้านบนนะครับไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวรากของเขาก็จะออกมาทางด้านบนนะครับ นี่เป็นวิธีการปลูก ทุเรียน ซึ่ง เป็นในแนวของลุงบุญนะครับเป็นในแนวของลุงบุญนี่เป็นวิธีการปลูกนะ ก็มี แป๊บน้ำ พร้อมที่จะให้ ได้ตลอดนะครับ นี่ครับเป็นรู ระบายน้ำนะครับรูน้ำออกนะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นรูน้ำออกนะครับนี่ครับเป็นรูน้ำออกนะครับอย่างด้านนี้อีกรูนะครับเป็นรูน้ำออก ทวนล่ม ด้านบนไม่ต้องทำนะครับเพราะว่ามีต้นกล้วย อยู่นะครับเขาล่มลื่นนะครับ สำคัญครับ สำคัญมากคืออย่าให้เขา ล่มจนเกินไปนะครับให้โดนแดดบ้างเพราะเขาต้อง สังเคราะห์แสง ถ้าหากว่าอยู่ที่ร่มจนเกินไปเขาก็จะไม่ต่อยอดครับ ปลูกแบบนี้ ปุ๋ยไม่ต้องใส่นะครับปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่ ให้น้ำเฉพาะตอนเช้านะครับตอนเย็น ทุเรียนเขาก็จะพักผ่อนจะนอนนะครับ ก็นี่เป็นการปลูกก็ให้ปลูกตอนเย็นนะครับ ให้ปลูกตอนเย็นก็เขาจะไม่โดนแดดจนเกินไปนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมวิธีการปลูกนะครับ ก็ เป็นแบบ เน้นเป็นแบบแนวของลุงบุญนะครับ ก็ นี่เป็นวิธีการปลูกทุเรียน ใกล้ๆบ้านนะครับ แบบบ้านๆก็เน้นการปลูก แบบธรรมดานะครับ ไม่ขุดหลุมนะครับ เอามาวางแล้วก็ดินมากลบนะครับ นี่เป็นวิธีการปลูกแบบใหม่นะครับ แบบแนวของลุงบุญครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ หากเพื่อนๆมี คำติชม แนะนำใดๆก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับ ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กำลังใจลุงบุญด้วยนะครับ ครับก็คลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ในการปลูกทุเรียน แบบแนวของลุงบุญครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ